สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะซันนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามได้ไหมคะเตรียมตัวยังไงกับแฟนคอนครั้งนี้บ้างคะ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวสุดๆไปเลยค่ะ ตั้งแต่ เริ่มคุยงานจนถึงวันนี้ เป็นระยะเวลาประมาณครึ่งปีได้ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ครั้งนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ร้องหรือว่าคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็มีร่วมคิดร่วมทำกับพี่ๆทุกๆคน ก็หวังว่าคอนเสิร์ตวันนี้จะออกมาดีนะคะและจะทำให้ทุกคนชื่นชอบ
ความท้าทายในการทำแฟนคอนเสิร์ตครั้งนี้มีอะไรที่อยากโฟกัสเป็นพิเศษบ้างคะ
โฟกัสเป็นพิเศษนะคะ อยากโฟกัสทุกจุดนะคะอยากให้มันออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงบนเวที หรือว่าจะเป็นพ็อปด้านหลังหรือว่าเสียงของหนูเองนะคะ หรือว่าจะเป็น เนื้อเรื่องที่หนูอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าสำคัญทั้งหมดเลย
อยากให้แฟนๆได้รับอะไรจากแฟนคอนครั้งนี้
ก็อยากให้ทุกคนได้รับรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกลับบ้านนะคะ แบบดีใจที่ได้มางานในวันนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้ฟังเสียงหนูนะคะ
แฟนคอนครั้งนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยพอจะบอกได้ไหม
ก็เดี๋ยวจะได้เจอแล้วค่ะ อีกประมาณ ชั่วโมงครึ่งค่ะ ประมาณ
แฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นผลงานของซันนี่ที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็ ถ้ามีงานดีๆเข้ามาก็ยินดีค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ในอนาคตก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ
มีศิลปินหรือดาราไทยที่อยากทำงานด้วยเป็นพิเศษไหมคะ
จริง ๆ แล้วหนูอยากจะ ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะร่วมงานกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะเพราะหนูรู้สึกว่า หนูจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ จากตัวเขาแบบ ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้ก็มีโอกาสก็อยากจะรู้จักกับพี่ๆเพื่อนๆให้มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นด้วยค่ะ ไม่มีเฉพาะเจาะจง
อยากร่วมงานกับทุกคน
อยากร่วมงานกับทุกคนค่ะ
แฟนคอนในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดที่เมืองไทยครั้งแรกแล้วก็เป็นบ้านเกิดด้วยรู้สึกกดดันไหมคะ
ไม่กดดันค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วหนูก็ อยากจะกลับมา หนูว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นงานแรกแบบเป็นงานแรกที่ใหญ่สำหรับหนูที่ได้ทำงานที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ ตอนที่ได้รู้ว่าจะ สามารถทำแฟนคอนเสิร์ตนี้ได้นะตอนนั้นคือตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีความกดดันอะไรเลย อยากให้ทุกคนมาจอยมาสนุกกับคอนเสิร์ตของหนูครั้งนี้ค่ะ
ซันนี่มีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิงมาเยอะแล้วนะคะคิดว่ามีงานไหนที่เราอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอีกบ้าง
จริงๆ หนูก็เคยลองทุกๆงานแล้วค่ะ แต่ว่า หนูว่าหนูยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ไม่ว่าจะแบบเรื่องทางด้านร้องเพลงหรือว่าเรื่องแฟชั่นเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่า หนูยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ ใช่ค่ะ หนูพูดอะไรอยู่คะเนี่ย หนูงงตัวเองเลย <laughs> ได้ไหมคะ
ได้ต่อเลยนะคะคิดว่าในอนาคตจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยเต็มตัวไหมคะ
ก็ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆ ก็อยากจะรับไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ร้องเพลงหรือว่างานอื่นๆฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ต้องดูกล้องไหนดีคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อย่างที่รู้กันว่าที่เมืองจีนในวงการบันเทิงมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะว่าอะไรคือจุดเด่นของเราที่ยังทำให้เรายังเป็นที่สนใจได้
โอ้โห ความสวยของหนูหรือเปล่า ไม่ใช่ล้อเล่น พูดเล่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พูดเล่นได้ไหม ไม่หนูล้อเล่นค่ะหนูว่าอันนี้ หนูว่าทุกคนชอบหนูในมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบอะไร ต้องถามเขาอะค่ะ วันนี้มากันเยอะ เดี๋ยวลงไปถามจ่อไมค์ถามแฟนคลับได้นะ ข้างล่าง
คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของซันนี่ที่ยังทำให้แฟนๆตกหลุมรักอยู่คะ
อันนี้ก็เดี๋ยวลองถามพี่ๆที่วันนี้มาดูคอนเสิร์ตนะคะจ่อไมค์ถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูเอาลงไปถามให้ก็ได้
คาดหวังอยากเห็น energy แบบไหนจากแฟนๆชาวไทย
Energy แบบไหนอะคะได้หมดค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ที่สุดก็คือรอยยิ้มของทุกๆคนค่ะ เพราะว่าวันนี้หนูมาแจกรอยยิ้ม ก็อยากให้ทุกคน ได้รับรอยยิ้มที่หนูแจกไป ค่ะ
ทำให้อุ่นใจทุกครั้งเวลาได้กลับเมืองไทยเวลา
อุ่นใจทุกครั้งอะคะหนูว่าน่าจะเป็นครอบครัวของหนู ใช่เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะกลับมาเมืองไทย จริง ๆ แล้วก็คือกลับมาก็มาพักผ่อนด้วย แต่ว่าหนูว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้หนูแบบ สามารถแบบต่อยอดทำอะไรได้ต่อคือเป็นเพราะว่า แรงสนับสนุนจากครอบครัว แล้วก็หนูได้มาชาร์จแบตกับครอบครัว ค่ะ หนูตอบอะไรอยู่อ่ะ หนูตอบถูกไหม
โอเคเนาะ เล่าถึงการทำงานที่เมืองจีนนิดนึงค่ะได้นำวัฒนธรรมอะไรไปเผยแพร่บ้างแล้วก็คนจีนว้าวกับอะไรที่ซันนี่เอาไปเผยแพร่และแนะนำบ้างค่ะ
ค่ะ หนูว่าหนูเผยแพร่มากที่สุดน่าจะเป็นอาหารไทยค่ะ แล้วก็ มีแบบที่ท่องเที่ยวค่ะที่ท่องเที่ยวที่หนูรู้ว่าตรงไหนสวยตรงไหนสนุก จะเป็นสองอย่างนี้มากกว่าค่ะแล้วก็มีแบบเพื่อนๆที่แบบ เวลาอยากมาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้หนูสอนคำภาษาไทยสักสองสามคำอะไรอย่างเงี้ย แบบมาเที่ยวจะได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มี
ล่าสุดได้มีโอกาสเข้าร่วมแฟชั่นโชว์ของ Paris Fashion Week 2023 ด้วยเล่าถึงความรู้สึกที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานในครั้งนี้ก็มีความรู้สึกที่ได้ชมแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้
ก่อนอื่นนะคะก็ขอบคุณนะคะ Kenzo ที่ให้โอกาสดีๆได้ไปดู fashion week ในครั้งนี้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยและครั้งนี้ก็ไปฝรั่งเศสก็ถือว่าเป็นรอบที่สองค่ะรอบแรกคือไปเที่ยวรอบนี้คือ ไปทำงานก็ ดูมีความแตกต่าง เยอะค่ะแต่ก็สนุกค่ะสนุกไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นหรือว่าจะเป็นแบบ เรื่อง วิวทิวทัศน์ของเขาอะค่ะ
ได้ยินมาว่าตัวจริง
หนูตอบอะไรอยู่อะ หนูตอบถูกไหม
โอเคอ่ะต่อนะคะได้ยินมาว่าตัวจริงของซันนี่ในวันที่ไม่ทำงานจะไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเลยแล้วเพิ่งหัดแต่งหน้าเมื่อไม่นานมานี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
skill การแต่งหน้า up level ถึงขั้นไหน
ก็ยังอยู่ตรงนั้นละค่ะ ก็ถ้าพี่ๆทุกคน ได้ดูคลิป หนูเรียนแต่งหน้าด้วยตัวเองค่ะก็ยังอยู่ในคลิปสุดท้ายตอนนั้นยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักค่ะ
ตอนไป Paris Fashion Week
เฮ้ยร้อน ร้อนร้อน ไม่เป็นไรค่ะมาเลยค่ะ ต่อค่ะ
ตอนไป Paris Fashion Week นะคะ 2023 ครั้งนั้นมีเรื่องราวอะไรสนุกๆเล่าให้พวกเราฟัง
จริงๆหนูว่าเอาเป็นความสนุกถือว่าแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากกว่าค่ะเพราะจริงๆ หนูไม่ได้มีโอกาสได้ไปดูแฟชั่นอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วครั้งนี้ได้ไปดูแล้วก็ได้เห็นวิวสวยๆได้เห็นเสื้อสวยๆ แล้วก็ตัวหนูเองก็สวย
ภูมิใจในตัวเองยังไงบ้างคะจากวันที่ไปเมืองจีนแบบไม่มีใครรู้จักแล้ววันเดิมพันชีวิตตัวเองแบบไม่รู้อนาคตแต่วันนี้เรากลายเป็นที่รักของแฟนๆแล้วทั้งไทย
ภูมิใจเหรอคะจริงๆแล้ว ภูมิใจหนูไม่เคยภูมิใจในตัวเอง เลยเอาถ้าสมมติว่าพูดถึงใน เรื่องของการทำงานนะคะเพราะว่าหนูก็ยังแบบ ตั้งใจในงานในทุกๆวัน แต่ อะไรที่ทำให้หนูรู้สึกว่าโอเคหนูภูมิใจที่แบบวันนี้หนูได้มายืนอยู่จุดเนี้ยคือหนูได้ฟัง เสียงจากปากคุณพ่อคุณแม่ว่าฉันภูมิใจที่มีลูกแบบ เธอขอบคุณที่แบบ เป็นความภาคภูมิใจให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นหนูถึงรู้สึกว่าอ๋อ เราก็มีอะไรที่แบบน่าภูมิใจเหมือนกันเนาะ
คำถามสุดท้ายค่ะ อัปเดตผลงานอื่นๆกันบ้างค่ะ ปีนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามไหมคะ
ก็ก่อนอื่นนะคะ หนูว่าตอนนี้ก็มีเรียลิตี้โชว์นะคะที่ประเทศจีนค่ะก็คือไอฉีอยู่ที่ไอฉีอีนะคะก็ทุกคนสามารถดูได้ตอนนี้ก็กำลังฉายอยู่ แล้วก็ในอนาคตก็ตอนนี้พยายามที่จะ คุยเรื่องคอนเสิร์ตที่เมืองจีนอยู่ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็พี่ๆก็ไปดูได้นะคะ บินไปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ก็น่าจะถึง <laughs> แล้วก็ในอนาคตก็ยังมีผลงานเพลงต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะแบบเพลงไทยเพลงจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ จะทำไปเรื่อยๆค่ะ และอนาคตมีงานอะไรก็หนูก็ยังจะตั้งใจ ในอนาคตก็ยังมีผลงานเพลงต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะแบบเพลงไทยเพลงจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ จะทำไปเรื่อยๆค่ะ และอนาคตมีงานอะไรก็หนูก็ยังจะตั้งใจทำให้เต็มที่ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักตัวหนูมากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าหนูเป็นคนยังไงมากขึ้นด้วย
สุดท้ายนะคะมีอะไรที่อยากจะบอกแฟนๆบ้างคะแล้วก็ฝากถึงงานในวันนี้หน่อย
ก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะที่ support แล้วก็มาในงานวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนสนุก เพราะว่าจริงๆแล้วหนูถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเปิด fan con ที่เมืองไทย ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบได้พบปะกับแฟนชาวไทยแบบ จริง ๆ จังๆสักทีค่ะ เพราะเมื่อก่อนก็คือทำคอนเสิร์ตแค่เมืองจีน ครั้งนี้มาก็ตั้งใจค่ะหนูตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกเพลงหรือว่าเรื่องแบบเรื่อง story ที่หนูอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็ มาสนุกกันค่ะ มาสนุกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเบรกสับหน้านิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อย insert